รู้หรือไม่คะเซราไมด์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนผสมธรรมดา แต่คือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงและชุ่มชื้นค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจาะลึกถึงงานวิจัยเบื้องหลังเซราไมด์ในผลิตภัณฑ์ของ Curel กันค่ะ ที่พัฒนามาเพื่อทุกสภาพผิวเลยละค่ะ เซราไมด์นะคะเป็นไขมันธรรมชาติในชั้นผิวที่มีบทบาทสำคัญในการกักเก็บความชุ่มชื้น และสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงค่ะ เมื่อผิวของเรานะคะขาดเซราไมด์อาจจะทำให้ผิวแห้ง ระคายเคือง และอาจจะเกิดปัญหาผิวอื่น ๆ ตามมาได้ค่ะ ปัจจัยต่างๆ เช่นการล้างหน้าที่รุนแรง อากาศแห้ง หรือแม้แต่ความเครียด ล้วนทำให้ปริมาณเซราไมด์ในผิวลดลง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Curel ถึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแล เสริมสร้าง และเติมเต็มเซราไมด์ในผิว ด้วยการวิจัยกว่า สามสิบ ปี Curel ได้ค้นคว้าเพื่อนำเซราไมด์ที่เหมาะสมมาผสมในผลิตภัณฑ์อย่างลงตัว เพื่อช่วยฟื้นฟูบำรุงผิว และช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันนะคะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์ของ Curel ช่วยดูแลผิวของคุณได้อย่างไรบ้าง Curel Deep Moisture Spray บำรุงล้ำลึกเติมความชุ่มชื้น พกไปใช้ได้ทุกเวลาเลยล่ะค่ะ Curel Moisture Facial Lotion ทรี Enrich บำรุงผิวและเตรียมผิวให้พร้อมรับการบำรุง Curel Moisture Facial Cream บำรุงและล็อกความชุ่มชื้นให้ยาวนาน Curel Moisture Repair Eye Cream ดูแลผิวรอบดวงตาที่บอบบาง Curel Powder in Balm บำรุงผิวควบคุมความมัน ปกป้องผิวจากมลภาวะ กลางวันใช้บำรุงขั้นตอนสุดท้ายก่อนทากันแดด กลางคืนเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงผิว เพราะเซราไมด์นะคะไม่ใช่แค่ตัวเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แต่ยังช่วยซ่อมแซมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงทำให้ผิวของคุณดูสุขภาพดี มีความยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับทุกสภาวะเลยแหละค่ะ อย่าปล่อยให้ผิวของคุณนะคะขาดเซราไมด์ค่ะ เริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Curel ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนา เหมาะกับทุกสภาพผิว แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ เพราะว่าผิวที่สุขภาพดีเริ่มต้นจากเซราไมด์ที่ดีนั่นเองค่ะ